รับรองเลยไม่ผิดหวังครั้งหนึ่งในชีวิตผมว่าทุกอย่างเขาเนี่ย ไม่ใช่แค่ดูดีนะ
ครับ
อร่อยดีด้วย
รอบจานรอบโลกพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเสน่ห์ของมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน อีกหนึ่งเมืองที่ควรแวะให้ได้ก็คือซุนเต๋อเมืองที่มีชื่อเสียงระดับโลกด้านอาหารกวางตุ้ง ที่นี่ร้านมูมี่เหยาเป็นร้านอาหารจีนแบบต้นตำรับที่คุณเอและคุณนิรุตจะพาคุณผู้ชมมาลิ้มลองความอร่อยของโจ๊กสดกันครับ
นี่เป็นการทานอาหารกวางตงอาหารกวางตุ้งที่คลาสสิกที่สุดและหนึ่งเมนูที่กวางตุ้งนี่โด่งดังไปทั่วประเทศจีน แล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเขาไปด้วยกันกับเมนูติ่มซำเลย วันนี้เราชวนคุณผู้ชมชวนคุณนิรุตมาทานโจ๊กสด โจ๊กที่ทานสดๆคือการปรุงโจ๊กแล้วก็เราค่อยๆใส่วัตถุดิบที่มีความสุกพอดีค่อยๆทานกันนะครับ
อืม
โจ๊กที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้เขาทานกันมาหลายพันปีคุณผู้ชมครับและที่โด่งดังที่สุดคือมาจากมณฑลกวางตงหรือกวางตุ้งนี่นะครับมาจากอำเภออำเภอหนึ่งอำเภอนี้ดังมากชื่ออำเภอซุนเต๋อนะฮะซุนเต๋อนี่อยู่ในกวางตุ้งเนี่ยคุณผู้ชมครับที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดอาหารอร่อยอร่อยซุนเต๋อนี่ทำอร่อยมากโดยเฉพาะโจ๊กซุนเต๋อเนี่ยนำข้าวหอมมะลิจากประเทศไทยนะครับเอามาปรุงนะทางร้านเนี่ยแนะนำให้เรารับประทานโจ๊กเปล่าๆนิดนึงก่อน
โอ้โห ชื่อ อืม โอ้โห นี่อะไรเข้ามาแล้วเนี่ย
โอ
เหมือนกับปลาเก๋าแดงเลยนะ
้ปลาเก๋าแดงนั่นแหละนะครับ
อย่างแพงมากเลยนะเก๋าแดงเนี่ยโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหมือนดื่มน้ำข้าวฉันใดก็ฉันนั้น
อืม ครับ
แต่ว่าหอมอย่างที่พี่เอว่าเพราะเป็นหอมมะลิที่ทำให้เรา
อืม ข้าวหอมมะลิของเรา
รู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจประเทศชาติเรามากๆเลยครับเนี่ย
ครับ ทีนี้กระบวนการทานง่ายๆคุณผู้ชมครับทางทางร้านแนะนำไว้อย่างนี้ว่าเขาให้ทานอะไรที่เปลือกแข็งๆก่อน
อ่ะ เอ๊ะ อ๋อ
ใส่เปลือกแข็งๆลงไปก่อนเช่นปูหรือว่าหอยสักคนละ สามสี่ ตัวก่อนนะฮะ
โอ้โหแต่ผมชอบข้าวเขามากเลย
อ่า แล้วขอที่ลวกหนึ่งอัน
เรามีเนื้อหมู
ครับ
เรามีไส้อ่อนหมู
ครับ
เรามีปลาสับแบบลูกชิ้นใหญ่สับมาแล้วเราก็มาตักแบ่งเป็นก้อนๆแล้วเรามีหมูสับแล้วเรามีหอยนางรมตัวใหญ่
อืม นั่นนะ อือหือ
เขาก็มีผักนะพี่เอ๋จะใส่ผักลงไปก็แต่ว่า
ครับ ผักเราก็จะทานกันที่หลังนะฮะ
ทานที่หลังนะเดี๋ยวเขาจะเละ
ครับผักที่ที่สุกยากๆนี่ก็ถ้าอยากอยากจะทานข้าวโพดนี่ก็ใส่ลงไปก่อนได้เลยให้เขาหอมๆอร่อยอร่อย
ข้าวโพดได้ ก็กลายเป็นน้ำข้าวโพด
ครับ
เป็นน้ำนมข้าวโพดมา
ครับ สำหรับคนที่ถ้าไม่ชอบก็ไว้ที่หลังก็ได้นะฮะถ้าชอบก็ใส่เลยนะฮะ
อืม หลอกให้พี่เอ๋ใส่เดี๋ยวผมได้กินปลาก่อน
<laughs>
แล้วพอขึ้นมาจาก เจ้าข้าวต้มหรือเจ้าโจ๊กนี่แล้วเนี่ยเขาจะเงามัน
ครับ ครับ
เงามันมากครับท่านผู้ชมเนื่องจากความมันของโจ๊กก็คือแป้งที่ได้จากข้าวเนี่ย
ฮะ
นี่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเป็นเนื้อปลาที่เงาเหมือนกับเราใส่น้ำมันแช่น้ำมันมาเลย
ตัวโจ๊กเวลาเขาทำให้เนื้อสัตว์สุกอ่ะมันยังเคลือบความแววแววแล้วมีความมันมันหนืดหนืด
ใช่
texture มันอื้อหือ ใช้ได้เลยนะ
อันนี้ดีใจมากที่ได้นำเสนอเมนูนี้ให้กับท่านผู้ชม
อืม
และถ้าหากท่านผู้ชมจะมาเองหรือจะมากับเราลีลาวดี Image Elite บอกเลยว่า ตามรอยโจ๊กนี่
อืมอยากทานโจ๊กสด
รับรอง รับรองเลยไม่ผิดหวังครั้งหนึ่งในชีวิตผมว่าทุกอย่างเขาเนี่ย ไม่ใช่แค่ดูดีนะ
ครับ
อร่อยดีด้วย พี่เอ๋
<laughs> อันนี้เป็นหอย หอยแล้วรู้สึกจะ
เปิดแล้ว
นี่เดี๋ยวใส่ขิงลืมใส่ขิง
นี่ใส่แล้ว
อืมใส่ไปในนี้
เมื่อกี้ใส่กับปลาไปอย่างเดียวยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊ว
ครับ ครับ
ก็เป็นรสชาติรสชาติแบบธรรมชาติเลยแล้วหอมขิงเข้าไปเท่านั้นเอง
อืม โอ้
แล้วเดี๋ยวเอาตัวเลยเอาตัวเลยเอาคนละตัว
เอาตัวนี่ ลงไปเลยปึ้ม
อันนี้แช่หน่อย
แช่หน่อยล้าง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 ระหว่างนี้ก็
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
ใส่ลูกชิ้นด้วยไหม
ไหนลูกอ่า
ใส่ลูกชิ้นอ่าผมใส่ลูกชิ้นใส่ลูกชิ้นใส่ลูกชิ้น
อ่าหมูหมูต้องนานหน่อยหมู หมูกับปลา
ระหว่างระหว่างนี้เราก็จะใส่ลูกชิ้นคุณผู้ชมครับกระบวนการก็นั่นแหละไม่มีอะไรยุ่งเลยก็ตัดตัดเอาพอเราทานนะฮะป้ายมันลงไปคุณผู้ชมเท่านี้ฮะ ลงไหมเนี่ยคุณผู้ชม
ลงลงลงไปแล้วลงไปแล้ว
ลงนะ ครับอืม
อันนั้นปลา
อ่านี่ปลาอันนี้หมู นะฮะอันนี้หมู
ใช่
พวกนี้ทิ้งไว้นานได้ไม่เป็นไร
ต้องทิ้ง
นะฮะคุณยุ้ยบอกว่าหมูพวกนี้ต้องให้สุก
ต้องให้สุกไม่ได้
ต้องทานสุกๆ สองแล้วเอาละ โอ้โห
เขาใช้ซีอิ๊วดีมาก
นะฮะ
ซีอิ๊วขาวก็เหมือนกับที่เราซื้อที่ญี่ปุ่น
นี่อย่างที่เรียน
หอมหวานเค็มเอาแล้ว
เออนี่เขาไม่เอาสุกมากใช่ไหมฮะใช่ไหม
เอาแล้วไม่ต้องสุกมากเดี๋ยวมันแฟบ
อ๋อนี่ไงลงมาแล้ว
แล้วมันแล้วมันเหี่ยวแค่นี้เลยพอเลยแล้วเงาทุกอย่างเงา
แค่นี้แล้ว อ่าสวยงาม
เจ้าโจ๊กเนี่ย
ฮะ
เขาช่วยทำให้อาหารเราน่ารับทานขึ้นอีกเยอะผมก็จะไม่จิ้มอะไร
แล้วก็อันนี้หน่อยไหมฮะ
ใส่เลย
ขอขอยืมเดี๋ยวหาย
ยืมอะไรอ่ะยืมอะไรอ่ะ
ขอยืมที่ลวก
อ๋อได้สิ
เดี๋ยวหาย
อ๋ออ๋ออ๋อมันหายแน่
<laughs> แต่จริงๆไม่อยู่ในนี้
แล้วก็ไม่หายหรอกมันแต่มามันควานยากหน่อย
อ่าใช่ฮะ
อู้
นั่นละ
อ๋อมันติดข้าวโพด
อ่านั่นละ
สังเกตผมจะจะไม่ค่อยจิ้มอะไรก่อน อยากได้
ผม
ธรรมชาติของเขาออกมา
ผมในคำนี้ก็จะมีเจ้า
หวาน
สองอย่างนี้เลยอยู่ในคำนี้
ก็ต้องใส่นี้ไปหน่อย
แล้วก็แล้วก็น้ำแล้วก็มีเจ้าขิงอันนี้หน่อยนึงเออนี่กินขาดกระถิน
ต้องต้องใส่ ขาดกระถิน
ท้ายสุดเวลารับประทานก็คือสมมติเรารับประทานท้ายสุดก็เป็นการทานโจ๊กชามที่สามกับ ผักทั้งหมดที่ใส่ลงไป คุณผู้ชมครับนี่คือการทานโจ๊กสดนะฮะต้องใช้คำนี้นะฮะโจ๊กสดโจ๊กที่ลือลั่นไปทั่วประเทศจีน แล้วก็เป็นต้นตำรับจากอำเภอหรือว่าเขตซุนเต๋อนะฮะแล้วก็ความน่าภาคภูมิใจคือวันหนึ่งเขาค้นพบว่าวัตถุดิบที่ดีที่สุดในการทำโจ๊กเนี่ยคือข้าวหอมมะลิจากประเทศไทย
เรามีกุ้ยช่ายทอดเนี่ยจะออกมาเป็นวงกลมอย่างเงี้ยก็แปลกดีและอร่อยมาก
ครับ ครับ
เรามีก๋วยเตี๋ยวหลอด
ครับ
ที่รอเนื้อสัตว์สุก กินปลาท่องโกะเล่นๆเขาทอดมานานตั้งมาตั้งนานแล้วนะเขายังกรอบอร่อยและรสชาติพอดีมาก อร่อยจริงๆครับ
สุดยอดครับกับร้านอู้หมี่โจว